ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับวันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดสกลนครอำเภอพันนานิคม
ตำบลไร่ครับ
ตำบลไร่
ครับ
อ่าบ้านยังก่อนนี่บ้านยังนี่
บ้านโนนอุดมครับเนี่ย
บ้านโน้นอุดมผมอยู่กับไอ้ยังครับนี่
หมู่เก้าครับ อันนั้นครับ
ไอ้อันนั้นเนาะเบิ่งเพจผมมาโดนมาได้เลย
ไม่มันเกือบสามปีแล้วครับ
เกือบสามปีครับพี่น้องอ้าวดูนะครับคนที่ดูห้าหกปีนะครับคนที่ดูสามปีตัดสินใจเชื่ออาจารย์กัณหาแล้วนะครับคนที่ดูสี่ห้าปีหกปีใครที่ยังไม่เชื่อเชื่อได้แล้วใช่ไหมครับปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยชีวภาพปุ๋ยขี้ไก่ปุ๋ยอีหยังไงปุ๋ยปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกมันจะต้องใส่ หนึ่งไร่ต่อสี่ตัน
ครับ
หนึ่งไร่ต่อสี่ตันนี่แหละสาเหตุของเกษตรกรเขาเจ้าบ่อยากใส่ปุ๋ยชีวภาพบ่อยากใส่ปุ๋ยอินทรีย์เพราะอย่างบางทีมันไม่ได้ใส่หลาย
ครับแม่นอยู่
เราเราเกษตรกรไม่เข้าใจเอามาใส่ หน่อยๆไร่หนึ่งสิได้ยี่ดอกเครื่องตันสิเราอยากให้มันได้ผล มันบ่ได้ มันต้องใส่ไร่ละสี่ตันครับ
อ๋อ ครับยังสิได้ผลตาม
จังคอยสิได้ผล
ของปุ๋ยอินทรีย์นี่นะครับ
แมนของปุ๋ยที่แล้วมาที่นี่ปุ๋ยเคมีเขาเห็นออกมาเพื่อยังวะทีเขาเห็นออกมาเขาใส่แค่ไร่ละห้าสิบ
ครับ
ห้าสิบโล
ครับอ๋อ
ห้าสิบกิโลกับอีกอันหนึ่งสี่ตันจะว่ามันต่างกันหลายอยู่บ่ <laughs> เออเอาอันนี้ใส่ปุ๋ยเคมีจะใส่แค่ห้าสิบกิโลนี่อันยางไร่หนึ่งนี่
ครับ
อืมห้าสิบกิโลจะใส่พันกว่าบาทแต่ว่าฉันเจ้าใส่ขี้หมูขี้งัวเจ้าต้องใส่สี่ตันถ้าใส่ได้ฮอดปานนั้นหัน โอ้ดินเจ้านี่ไม่ไม่ไว้ดีครับ
มันก็บ่มีเวลาเฮ็ดปานนั้นนะทุกทุกมื้อนี้มันเวลาหน่อยครับเวลาหน่อยเฮ็ดให้มันกระชั้นชั้นที่สุดนะครับ
ที่นี่ ถ้าอยากเห็นผลไวผมแนะนำเลย
ครับ
เห็นยังก็ตามแต่ถ้าอยากเห็นผลไวหนึ่งเดินตามผู้สำเร็จสองใส่ของที่มีมาตรฐานสูง
ครับ
ใส่ของห่าง ซื้อทองถ้าเจ้าว่าอยากผิดหวังเจ้าย่างเขาล้านทองเยาวราช เจ้าจะไปซื้อน้ำตลาดนัด
บ่ได้บ่ได้ของแท้
แมนเจ้าไม่ได้ของเทหรอกแมนบ่ขั้นเจ้าอยากได้ของดีเจ้าจะไปหาซื้อน้ำตลาดนัด
ครับ
ครับเจ้าขึ้นห่างเลย
อันนั้นของแท้เนาะ
ซื้อปุ๋ยคือกัน ขั้นเจ้าอยากได้ของดีเจ้าขึ้นห่างไปซื้อเลยเจ้าขึ้น
ครับ
ไปซื้อน้ำเขารับรองเกษตรอินทรีย์นานาชาติเลยขั้นอยากใส่ของแท้หัน
ได้ของแท้แน่นอน
เฮาเขาก็ต้องเลือกเอาในจังน้อยน่ะเนาะ <laughs> ถ้าเขาอยากได้ของมาตรฐานเนาะ
ครับ
คือคือเอาซื้อเสื้อผ้านี่คือคือกันเอาตลาดนัดเขาเขาคือขายสามตัวร้อย
ครับ
ไปยังเขาคือขายขายสามตัวร้อยแต่ว่าอยู่ในห้างไปยังเขาเขาเจ้าคือขายตัวละสองร้อย
แม่น
แม่นบ่เอา
เป็นจั่งใดบัดนี้ ของของดีกว่ากัน
ไอ้ ตอนนั้นมันก็ไม่เนาะอ่าของไม่เยี่ยมใส่เป็นปีสองปีก็บ่ขาดบ่ล่ะ
ครับ
บัดนี้ส่งสามตัวร้อยบัดนี้ นุ่งมาซื้อมานั่งลงบ้านนี่บ้านในฮอดแป้นทำขาดแม่นบ่นั่นล่ะ อ่า
คุณภาพคุณภาพต่างกันเนาะ
แม่นครับมันต่างกันที่คุณภาพอ่ามันมีคำกล่าวคำกล่าวหนึ่งเขาบอกว่าการซื้อของแพงเนี่ยเป็นการซื้อที่ไม่ค่อยฉลาด
อ๋ออยู่ที่คุณภาพ ครับ
ผู้ใดซื้อของแพงเนี่ยเขาว่าเฮานี่บ่ฉลาด ท่านจะบอกเป็นภาษาบ้านเฮาเขาว่าโง่หรอไป
ได้หน่อย
ได้หน่อย แต่ว่าบัดที่นี่มีคำกล่าวอีกต่อไปอีกว่าการซื้อของถูก ที่ไม่ตอบโจทย์
ครับ
ยิ่งเป็นการซื้อที่ไม่ฉลาดยิ่งกว่าได้บ้านี่อ่าบ้านเฮาว่าบ่ฉลาดภาษาลึกๆก็ว่าโง่ล่ะแฮงโง่กว่าอีก
ครับ
ไผโง่ก็กันบัดนี้เอาไปเอามาไป <laughs> อันล่ะครับ